ครับสวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนครับผม พบพอพบเจอกันคือเก่า เหมือนเดิมกับผมบ่าววอนคนซีสเกต หรือหนุ่มอีสานมาทำงานใต้นะครับเนาะ ผ้าเขาปลากล้วยนี่ก็อ๋อภาพมันก็เป็นแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่นมาแล้วพี่น้องชัดอยู่ดอกเนาะ ชัดอยู่ดอกครับ พามาสำรวจกุ้งเฮาคือเก่าครับผม กุ้งลั่นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ถือโต๊ะนั่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ มาเข้าดูแท้ตัวบ่เอานี่ เหี่ยวเหม็นเหม็นพี่น้องเอ้ย มันเหี่ยวเหม็นตัวนี้ โอ้ยเนาะ จังแม่นก็ได้ จังแต่บ่เอาก็ให้มาเข้า ไปขัวซะเนาะเนาะพี่น้อง มักมาเข้าหลายนี่ขัวเด้ บ่ได้รี่ล่อเด้ ได้ข่าวว่ารัฐบาลแจกเน็ตฟรีเด้อพี่น้องหนึ่งเดือนสิบกิก ไผบ่ทันเข้าไปรับเน็ตฟรีก็ไปรับเด้อครับเด้อ ขี้เถ้าหมองนี่ก็รถตักไปทิ่มแล้วเนาะครับเนาะ แต่ก็เหลือหลายคือเก่า บ่เบิดง่ายดอก พอพอแล่นใหญ่อีกบ่มื้อนี้ นี่มื้อนั้นมันนอนอักลากอยู่นี่ที่พี่น้องผมบ่เห็นนะตอนมันนอนอยู่นั่น ผมก็ยื่นแนมไม่ได้ปลาได้หยังเฉย บัดมันแล่นลุๆๆๆเข้าป่าไปหนูนะคอยเห็นโอ้ยตัวบักใหญ่นี่ ถ้ามันได้แลนไล่มันบ่ทันเนาะถ้าบ่มีหมา ถ้ามันได้เข้าป่านี่แล้วโลดครับยาก สิตามมันทันมันแอบมันซ่อนโต้ ปุ้ยบักพริก ปุ้ยยังดกแท้ต้นนี่ เบิ่งพี่น้อง หน่วยไหมหั่น สากหลากเลยครับ เบิ่งพี่น้อง เออ เดี๋ยวสิมาเก็บอีกแล้ว บ่เก็บบ่ได้มันสิเน่า เก็บไปตำมือละตำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ที่เขาเจียวเนี่ยกับเจียวพริกดิบมันก็ สิกินได้ซ้ำได้เนาะพี่น้อง คนเฮาก็ได้ สองสามคำมันก็เผ็ดเด้อเด้ โอ้ย กุย ลั่นพี่น้องลั่น ลั่น โอ้ย ตัวนั่นอีกพี่น้อง โอ้ยเนาะ เบิ่งเต้นตั้มกุ้ง สองหลังสองโต เอา อีกหลังหนึ่งเป็นรุ่นเบิ้งไปจังไหน เขาอีกบ่อโต้นั่น มันเข้ามาหามันสามโต้เลย อย่าไปขัวเบิ้ง เนาะพี่น้อง ตัวนี้บอลันครับ นั่นแนมไปเห็นบ่พี่น้อง บอลันครับ สองตัว อ่ะ เดี๋ยวไปต่อคลิปให้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับ
ครับพี่น้อง หลังจากที่ไปยามกรงหนูมาแล้วนะครับเนาะ โอ้สิพามาออมเนื้อสู่กินเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ออมเสือห้องไห้ครับ ส่วนผักเฮาก็มี ต้นหอม แล้วก็ ใบอีเลิศกับใบบักพริกเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่กัน ลูกโดดเฮา โอ้ย ลูกโดดนะครับเนาะ อ่ะ พริกเฮาก็ตำเลยพี่น้องพริกสด หอมกระเทียม หัวหม้อก็ได้เดือดแล้วตัวนี้ อ่ะหม้อเฮาก็ได้เดือดแล้วครับ ต้องรีรอ ใส่ลงไปเลยพริกเฮานี่ เออแสบบ้านยัง ออมหน่อยๆบ่ได้ออมหลาย ออมกินผู้เดียว อยู่ผู้เดียว อ่ะนี่นะ ใส่ลงไป โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยเสือห้องไห้ เสือเสือห้องไห้มาโลนึงพี่น้อง มื้อเช้านี่ ตามครับ อ่ะ ขออนุญาตปรุงรสจังหน่อยครับ โอ้ย น้ำปลาแดกต้ม อ่ะใส่ลายก็ไม่ได้มันสิเข้ม น้ำปลาอีก อ่ะพอ เดี๋ยวจังหน่อยเขามาใส่ผักลงแล้วก็ใส่ข้าวคั่ว ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ยหอมห่วยๆเลย มาใส่ผักลง นี่ โอ้ย ผักนี่ใส่หลายๆ ปิดฝาไว้จักหน่อย ปิดฝาไว้จักหน่อย เดี๋ยวมาปิดใส่ข้าวคั่วครับ เดี๋ยวมาใส่ข้าวคั่ว ฮะนี่ข้าวคั่วเฮาพี่น้องบัดนี้ ใส่ลงไป เลย ปิดเลยครับใส่ข้าวคั่วเลยบัดนี้ โอ้ยเนาะ หอมห่วยห่วย โอ้ยใส่ผักบักหลาย ยุบลงบ่เหลือเลยบัดนี้ <laughs> เรียบร้อยพี่น้องมาครับ โอ้ยกล่องก็ได้เนาะ หอมเฮาก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บักโม่เฮาก็แดงใจวาย อันนี้ตำบักแตงครับ ข้าวเหนียว ฟังข้างนี้ก็อกหล่องเฮาซื้อมา โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมาครับผม โอ้ยไฮไลท์มันนี่นะ เบิ่งผมว่าผมใส่ผักหลายได้พี่น้อง บดยุบลงแล้วก็โอ้ยเนาะ คือหน่อยแถวยุบลงแล้วมีแต่ตอนเลยบานผักบ่เห็นเลย โอ้ อยากให้พี่น้องมากินน้ำกันเด้เนาะ โอ้ สดตำแตงก่อน แตงก็ตำเองพี่น้อง สุดยอดไปเลยพี่น้องเลยครับของมันเนี่ย อ่ะ คลิปกับที่ยาวบ่คลิปกับที่ขอเปลี่ยนคลิปไอ้เพียงเท่านี้นะครับน้องขอขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุทุกคนครับ จะได้กินข้าวต่อ พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ